ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวิจารณ์เกี่ยวกับการปราบปรามปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ว่าขอน้อมรับคำวิจารณ์และขอบคุณ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวเองแต่ยืนยันว่าตำรวจทั่วประเทศรู้ว่าตัวเองทำงานเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะสภ.ในพื้นที่ชายแดนและไม่จำเป็นต้องประกาศให้ใครเห็นว่าทำงานเป็นอย่างไร ส่วนข้อมูลที่อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ก็ขอให้นำมามอบให้กับตำรวจโดยพร้อมจะดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงยอมรับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นคนเก่งแต่หากนำข้อมูลมาให้ก็จะถือว่าเป็นพลเมืองดีและหากเป็นข้อมูลจริงก็จะดำเนินการลงโทษทันทีโดยยกตัวอย่างล่าสุดที่มีคำสั่งให้รองผู้กำกับการสอบสวนสน.ดอนเมืองออกจากราชการตัวเองเชื่อมั่นในการสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง สำหรับการแก้ปัญหาขบวนการสแกมเมอร์ที่ผ่านมาทุกกองบัญชาการทำงานอย่างหนักมาอย่างต่อเนื่องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่เป็นความร่วมมือกันจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บอก เรียกว่าพลเมืองดีใช่หรือไม่ รู้แล้วไม่บอกหมายความว่ายังไงนะครับ เราประชาชนทั่วไป หรือใครก็ตามที่บอกรู้ จะถือว่าเก่งไหม นะครับผมยอมรับว่าท่านเก่งแต่ ก็บอกเรามาสิครับว่าที่ไหนอย่างไร แต่ถ้าตำรวจเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ ผมเชื่อทันทีนะครับ ล่าสุดท่านก็เห็นที่ดอนเมือง นะครับผมไม่ให้ไว้เลยบอกภายในเดี๋ยวนี้เลย ต้องออกไปนะครับก็เรียนท่านเลยผมรู้ว่าท่านอาจจะถามผมก็ได้ ว่าการสืบสวนเนี่ยเราแตะมาพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้รับรายงานจากผู้บัญชาการนครบาลมาระยะหนึ่งแล้ว บอกรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบชัดเจนเสียก่อนนะครับจนสู่วันดีเดย์ ออกทันทีครับตั้งกรรมการไม่มีเอาไว้นะครับและเราขยายผลจนณเวลานี้เนี่ยเราจับได้ทั้งเครือญาติและที่มีส่วนเกี่ยวข้องถึงสิบกว่ารายแล้วนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ มันนำพาไปสู่กิเลส ตำรวจที่หลงไปสู่กิเลส มีช่องทาง นะครับแล้วเห็นว่าเอ๊ะอันนี้พอจะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้นะครับ อย่าคิดว่าฝ่ายสืบสวนของทุกกองบัญชาการเนี่ย ไม่รู้ไม่มีขีดความสามารถที่จะสืบสวนท่านได้นี่ผมว่าท่านคิดผิด ขณะนี้จริงๆเราก็มีข้อมูลอยู่หลายจุดหลายกลุ่มซึ่งผมก็ เดี๋ยวจะหาว่าทำไมไม่พูด เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องสืบสวนขยายผลต่อครับ แต่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ไม่ว่าท่านจะเป็นตำรวจระดับชั้นยศอะไรนะครับ ผมไม่เอาไว้เด็ดขาด ถือว่าประพฤติประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงที่ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ยังตกอยู่ในวังวนของการถูกหลอกลวงนะครับก็ก็ขอให้เป็นข้อมูลเรื่องนี้นะครับ